พ่อน้ำขอโทษครอบครัวดีเจเตเต้ หากลูกมีเหตุเข้าไปเกี่ยวข้องยืนยันยังติดต่อลูกได้ขอเวลาพาพบตำรวจเผยที่มารายได้ลูกสาว เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 20 พฤษภาคม 68 ผู้สื่อข่าว เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีของนายธงชัย สงวนนามสกุล อายุ 57 ปีพ่อของนางสาวน้ำ ซึ่งตกเป็นข่าวในคดีของดีเจเตเต้พบว่ามีการทำสวนทุเรียน โดยนายธงชัยเผยว่าปลูกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก่อนหน้าเคยเลี้ยงหมูยืนยันว่าที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับผลไม้ ส่วนลูกสาวทำธุรกิจขายออนไลน์ ทั้งนี้นายธงชัยได้ยกมือไหว้และฝากขอโทษครอบครัวดีเจเตเต้ไม่ว่าลูกสาวของตัวเองจะเป็นต้นเหตุ หรือไม่แต่ในฐานะพ่อก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวหากลูกสาว พร้อมก็จะพาเข้าพบตำรวจเพื่อจะให้ข้อมูลอย่างแน่นอน นอกจากนี้นายธงชัยยังบอกด้วยว่า เมื่อคืนแม่เขาก็ยังติดต่อลูกได้อยู่ ซึ่งเขาก็จะคุยกันภาษาผู้หญิงด้วยความเป็นห่วง ซึ่งพ่อไม่รู้จริงๆว่าลูกจะเกี่ยวข้องกับกรณีของดีเจเตเต้หรือไม่ต้องถามเจ้าตัวเองตอนนี้ ยอมรับว่าลูกไปไหนมาไหนลำบากต้องปิดหน้าปิดตาเราก็อยากให้เขาไปพบตำรวจ แต่ก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้นอนไม่หลับได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็สะดุ้งแล้ว นายธงชัยบอกด้วยว่าลูกสาวมีรายได้จากการขายของออนไลน์ โดยขายครีมขายอาหารเสริม ตั้งแต่ช่วงโควิด ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังช่วยนำพัสดุไปส่งให้ เมื่อถามว่าอยากฝากอะไรถึงครอบครัวผู้เสียชีวิต หรือไม่นายธงชัย เผยว่าไม่รู้จะพูดอย่างไรมันพูดไม่ออกครอบครัวเขาสูญเสีย ถ้าลูกเรามีเหตุไปเกี่ยวข้องทำให้เขาสูญเสีย พ่อก็กราบขอโทษทางฝ่ายญาติพี่น้อง พ่อแม่เขาด้วย ซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา และลูกเราด้วยส่วนเรื่องที่จะพาลูกเข้าพบตำรวจนั้น ขอเวลาให้เขาทำใจหน่อย เพราะกระแสมันแรงยืนยันว่ายังอยู่ ไม่ไปไหน